สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ map Blox Fruits อีกครั้งนะฮะ เราอยู่ที่เกาะแคนดี้เออวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ใหม่ล่าสุดนะฮะ ที่มันรองรับตัวรันมือถือนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวรันตัว F นะฮะ หรือว่าตัวรันหยดน้ำที่เราใช้อยู่ รองรับหมดเลย มาครับ วางสคริปต์ลงไปหลังจากนั้นก็ execute เลย วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยทำไมคนเยอะจังเลย ดูจากดูจากเพื่อนเราก็รู้นะครับ นี่ไง ออนทั้งสองคนวันนี้ไม่ได้เรียนกันเหรอ ทำไมมือคนเล่นเยอะจังเลย เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาดูซิ นี่ไงยูเนเนียมฮับ ยูเรเนียมเหรอ ยูเรเนียมฮับ อือฮึฟังก์ชันนะครับ โอ้โห เยอะมาก นี่คือหน้าหลักนะครับ main เลื่อนลงไปเลย เราก็จะเจอกับ auto farm เวล แล้วก็ select weapon แล้วก็ super fast attack เยอะมากเลย setting auto farm นะครับ โอ้โห ตึงมาก นี่คือเลื่อนยังไม่สุดนะ เอาเป็นว่าพี่ขี้เกียจเลื่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ฟังก์ชันที่สองนะครับ เป็น Item and Weapon อันนี้จะเป็นการลงดันโมจิเหรออือฮะทำดาบ ทำหมัดอือฮึประมาณนี้ เยอะมากเลยอือฮะเลื่อนเลื่อนลงไปสิ ขี้เกียจเลื่อนละ เราไปดูที่ Player Player นี้ and พี วี พี แล้วก็ Stat นะฮะอัพเป็น Melee อันนี้ก็ Warp นะครับ อันนี้ลงดัน ตัวนี้ลงดันได้ด้วย แล้วก็ Fruit อ่ะฮะ แล้วก็ Mix อืม มา อ๋อ นี่ไง ยู ไอ เหรอ ไก่ตัน Picture อะไรเนี่ย คือมันสามารถแคปรูปไก่ตันได้นะครับ โอ้โห เออมาเดี๋ยวเราจะไปทดสอบการฟาร์มนะครับ ดูว่ามันจะไวขนาดไหน อ่า ไปที่ main หลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นไป เออเลื่อนขึ้นไป ไปหาไปเปิดคำว่า Auto Farm Well เปิดไป ฟึบ เปิดไปแล้ว มันจะฟาร์มไหมเนี่ยก่อนนี้ ดูแล้วน่าจะฟาร์มอยู่นะ แต่ว่าเราต้องเลือกอาวุธนะครับ อืม เปิด Auto Farm Well ไปละ หลังจากนั้นก็ select weapon เลยครับ เลือกอาวุธเหรอ ปึ๊บ อืม เอาเป็นหมัดนะครับ Sharkman อือฮึดูสิว่ามันจะตีหรือเปล่า โว้ฟาร์มไวมาก นี่คือถามว่า lag ไหม รู้สึกว่าจะ อ่า ค่อนข้างลื่นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสคริปต์ที่พี่แจกในคลิปก่อนๆนะ จะรู้สึกถึงความ lag เลยครับ คือคลิปก่อนนี้ lag มาก สคริปต์ยูเรเนียมฮับตัวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อย lag นะ ถ้าเราเอาไปฟาร์มโลกหนึ่งโลกสองนี้น่าจะสบายมากๆ แล้วถ้าใครใช้ตัวรันตัว F หรือว่าตัวรันฟักอัดเนี่ย รับรองครับว่าลื่นมาก แต่ว่าเราใช้ตัวรันไฮโดรเจนไงตัวรันหยดน้ำนะฮะ เวลาเรายังไม่รันสคริปต์เนี่ย ยัง lag เลยนะครับ เรายังไม่ได้รันสคริปต์ lag นี่คือรันสคริปต์มาแล้วมันก็ lag เพิ่มขึ้นธรรมดาเออประมาณนี้รวมมอนดีมาก แต่ว่า เออไม่ทราบว่า เราโดนรังแกอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยเซ็งมากเลย ไม่มีตังค์เช่าเซิร์ฟวี เอ่อ นี่คือเปิด super fast ไปแล้ว fast attack ก็เปิดไปแล้ว เปิดสองตัวไปเลยครับ อือหือดูว่ามันจะ เอ่อ เร็วขึ้นหรือเปล่า เออ ผมรู้สึกว่าตัวเราหายนะ เออ ตัวหาย ตัวเราหายไปไหนเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นที่ตัวรันหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่เน็ตพี่ ตัวรันหาย เอ้ย ไม่ใช่ ตัว ตัวเราหาย เออ มอสแคสเตอร์หายไปไหนละ โอ้ แต่ว่าฟาร์มไวมาก อึแคปรูปหน่อยสิ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Moscaster ด้วยนะครับ ตอนนี้ทำช่องเดียว ช่องอื่นตอนนี้เป็นช่องข่าวหมดละ เอาละฮะ สวัสดีครับ